อรุณสวัสดิ์เหล่า Palm Day ทั้งหลายฉันตื่นแล้ววันนี้นะเรียบร้อยประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าลงไปซักแต่ว่าแม่งมีปัญหาแต่เช้าเลยไอ้เหี้ยเอาผ้าลงไปซักปุ๊บกูก็เอ้ยเห็นมันหมุนเห็นมันเติมน้ำเติมเนิ้มอะไรนู่นนี่นั่นกะว่าน่าจะปั่นเสร็จเรียบร้อยนะที่ไหนได้ครับเพื่อนโอ้โห น้ำนองเลยทีนี้ต้องถามพี่ติว่าเครื่องมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็เออเดี๋ยวเขาเช็คเครื่องให้นะอะไรเงี้ย สรุปน้ำไม่ไหลเพราะว่าเดี๋ยวปิดน้ำแป๊บหนึ่งกูอ้าววอดคือไอ้เหี้ยวันนี้ตอนนี้กลายเป็นคอนโดกูน้ำไม่ไหลเพราะว่าเขาเขาปิดซ่อมประปาสักอย่างหนึ่งกูก็เลยจะออกไปกินฮาจิบังนะวันนี้เราจะไปแก้แค้นกันกับไอ้วันอาทิตย์ที่เราพลาดกันไปเราจะออกไปกินฮาจิบังในวันที่แปดเดือนแปดซึ่งก็คือวันนี้ พวกมึงเป็นไง พวกมึงพวกมึงกูนี่โอ้โหรักฮาจิบังสุดๆคือแบบโอ้โหนี่โฆษณาเลยคือเขาเขาเหมือนไม่ทำโฆษณาหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนแบบแต่ละสาขาก็มีติดป้ายข้างหน้าเฉยๆอ่ะซึ่งก็จะประกาศตั้งแต่ตอนเข้าเดือนสิงหานะแต่ว่าเขาคงไม่ได้แบบทำการตลาดออนไลน์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจไม่ไม่ทราบไม่ทราบแต่ว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยเขานี่เป็นไงไอ้เหี้ยผมรักแบรนด์นี้ผมบอกแล้วเข้าผมได้เลยผมนี่รักสุดๆเลยแต่ว่าคนดูผมน้อยหน่อยนะ <laughs> แล้วก็เนื่องจากวันที่แปดเดือนแปดนี่เล่ากันอีกทีหนึ่งก็คือทุกเมนูเนี่ยจะราคาแปดสิบแปดบาทแต่กูไม่รู้เหมือนกันนะอย่างเมนูที่มันต่ำกว่าแปดสิบแปดเขาจะเพิ่มราคาขึ้นมาเป็นแปดสิบแปดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ <laughs> สมมติว่าน้ำยี่สิบแต่เดิมแล้วเพิ่มมาเป็นแปดสิบแปดหรือเปล่าอันนี้เราเราอาจจะเกมกันได้เราอาจจะเกมตรงๆไอ้อย่างนี้ไม่ work <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวมันน่าจะไม่เพิ่มมั้งเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านแล้วก็จะต้องไปทำบัตรใหม่เป็นบัตรประจำปีของฮาจิบังอยู่แล้วเป็นบัตรสมาชิกคือบัตรสมาชิกเนี่ยมันจะมีอายุเงื่อนไขใช้ประมาณหนึ่งปีมั้ง แล้วก็บัตรสมาชิกเนี่ยถ้าจ่ายด้วยเงินสดเนี่ยจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจ่ายด้วยบัตรเครดิตเนี่ยจะลดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าเงื่อนไขปีนี้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าผมติดตามมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วซึ่งมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วก็ประมาณนั้น ก็ทุกคนคงรู้ว่าผมจะกินอะไรเดี๋ยวผมไปถ่ายดูแล้วกันไปว่าไปเจอกันที่ฮาจิบัง กลับมาห้องแล้วแล้ววันนี้กูไม่ได้ทำบัตรอีกเช่นเคยกูเหลือจะเชื่อกูโอ้โหกูแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ยคือแบบกูลืมกูเอ๋ออะไรไปเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราได้โปรโมชั่นแปดสิบแปดนะของฮาจิบังวันนี้ที่ฉันไปกินนะก็คือทุกเมนูแปดสิบแปดบาทแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ได้ราคาแปดสิบแปดบาทนะต้องเข้าใจกันตรงนี้ก็คือเป็นแค่เมนูอาหารอะไรของเขาซึ่งปกติอย่างเงี้ยคือกูกินสองอย่างนะมันจะอยู่ที่แบบประมาณสองร้อยนิดๆแล้วก็ได้ลดลงมาก็จะเหลือร้อยนิดๆใช่ไหมร้อยร้อยไปปลายแต่ว่าวันนี้ฉันกินสามสามอย่างเลยแจ่มๆเลยอย่างที่นายเห็นมีทากงยาโกโกกิราคาเท่ากันครับโอ้โเป็นไง แล้วคือประเด็นก็คือไอ้แปดสิบแปดเนี่ยใช้บัตรของสมาชิกอะที่เป็นของฮาจิบังลดได้อีกนะ โอ้โหลดไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์กูแบบโอ้โหแจ่มๆเลย แต่ว่าเรื่องบัตรเนี่ยก็คงต้องฝากเพลินซื้อแล้วกันพรุ่งนี้กูขี้เกียจละเดี๋ยวกูจะโซเดียมเกินเอาเปล่าแม่งกินทุกอาทิตย์เลยนะ แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็โซเดียมเกิน เพราะว่าเมื่อวานอะซื้อมาม่ามาสองอันก็คืออันนึงหมูสับใช่ป่ะอย่างที่บอกแซ่บๆนะโอ้โหแล้ววันนี้ก็ซื้อนี่มาม่าต้มยำมาเอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิก็คือคือซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นนี้ก็เลยเออกินมาม่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง move กลับไปกินแบบที่ clean จะเรียกว่า clean ไม่ได้กินที่ดีกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือถือว่า relax นะกินแบบ relax เลยสบายๆเลยการที่กลับมากินไอ้มาม่าปกติสำหรับกูคือการ relax <laughs> แต่ว่าคือด้วยความที่โซดงโซเดียมอะไรมันเยอะนะกูว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมันส่งผลกับเรื่องความดันโดยตรงเพราะฉะนั้นการงดมันไปได้ก็ดีแต่ว่าถ้าคิดถึงแล้วนานๆทีกินก็ไม่แย่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะฉันจะไม่สแปมฉันจะฉันจะหยุดอืมแล้วก็เดี๋ยวคงฝากเพลินซื้อมั้งเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้คงจะกลับไปห้องเพลินแหละประมาณนี้แต่ว่าจริงๆอยู่นี่ก็ได้นี่หว่าเฮ้ยกูลืมเอาผ้ามาตากไอ้เหี้ยกูกูซักผ้ากูซักผ้าตั้งแต่ตอนบ่ายกูไปเอาผ้ามาตากก่อนเคปึ้ง
A few moments later.
โอเคกลับมาแล้วนะก็ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยคือกูเอาไปซักตั้งแต่ตอนที่กูไปกินฮาจิบังกับมึงแล้วกูก็ลืมไปเลยกูแบบลันลาเลยทีนี้กูสนุกเลยสนุกสนานทำงานทำงานคุยงานกับอามีนะปุ๊บเสร็จเออสักพักเออตัวงานได้แล้วไปคุยเรื่องรองเท้ากับเจเจเมาส์นู่นนี่นั่นไอ้เหี้ย ลืมเมื่อกี้รีบวิ่งทุกลงไปขึ้นเอามาตากตอนแรกกะว่าตอนเย็นเนี้ยก็คงจะได้เก็บเพราะว่าจะได้ตากแดดบ่ายที่ไหนได้ที่กูแม่งไม่เอาไหนเลยแต่ว่าก็ประมาณนี้ช่างมันช่างมันแต่ว่าเราต้มมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เออเดี๋ยวเย็นนี้กินมาม่าแล้วก็เดี๋ยวคงกลับไปกินผักของเพลินๆเสริมสร้างแบบว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีให้น้องๆโปรไบโอติกนิดหน่อยนะก็ประมาณนี้ ตลกยิบหายลืมตากผ้าไม่รู้ผ้าจะอับหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เปิดแอร์อยู่มันก็น่าจะแบบไอไอร้อนจากแอร์ก็น่าจะออกมาทำงานเป็นอบๆหน่อยๆก็ว่ากันไปเดี๋ยวรอดูแต่ถ้าอับเดี๋ยวก็คงจะซักใหม่แต่ว่าไอที่กูซักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผ้าขนหนูแล้วก็ผ้าไอปลอกมงปลอกหมอนอะไรเงี้ยที่แบบไม่ค่อยได้แบบซักนานไงเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยได้นอนแต่ว่าก็เอาไปซักเลยทีเดียวนะก็ว่ากันไปประมาณนี้เดี๋ยวกินมาม่าก่อนโอเค เมามาแล้วเวลา
เสียงดังอ่ะ
เรามาห้องเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เรามี quest ที่เรานัดกันไว้ก็คือเราจะออกไปกินสตาร์บัค
ใช่
แปลกปะกินสตาร์บัคยามค่ำคืนแต่ว่าเพราะว่ามันมีโปร
อืม
ดูเนี่ยกูกำลังคุยเนี่ยแล้วจะพูดให้มันรู้เรื่องแล้วมันเป็นอะไร
ก็มันปิดโทรศัพท์
<laughs> เอาแล้วสตาร์บัคนี่ยังไงมันมีโปรอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
โปรหนึ่งแถมหนึ่งไง
แล้วมันถึงเมื่อไหร่ตั้งแต่วันไหน
วันนี้วันนี้
เอ้าแล้วแล้วเราไม่รีบไปอ่ะ
อ้าวไม่รู้ป่ะ
แล้วมันคือถ้าพ้นวันนี้เที่ยงคืนไป ก็คือ
ก็ไม่มีแล้ว
อ๋อมีแค่วันนี้เหรอ วายพวกมึงอดแล้วขอโทษที่มาบอกช้า แต่ว่ามันเป็นโปรที่เรานัดกันไว้ ซึ่งก็แปลกๆดีเหมือนกันที่กูจะกินเอ่อกาแฟในยามที่ใกล้จะนอนแต่ว่า
โอ้เดี๋ยวปาล์มก็ไม่หลับหรอก
ไม่แต่วันนั้นที่กิน Java Chip ก็ก็หลับปุ๋ยอะ <laughs> บอก คือไอเมนูสตาร์บัคที่กูชอบเนี่ยคือ Java Chip ใช่ป่าวะมันมันเรียกว่า Java Chip ใช่ปะที่แบบเป็นกาแฟปั่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อาจจะใช่
ส่วนส่วนของเพลินจะซื้ออะไรนะ
เพื่อนจะซื้อที่มันเป็นองุ่น
อ่า แล้วตอนแรกกูเข้าใจว่าหนึ่งแถมหนึ่งคือสมมุติว่าเพลินซื้อองุ่นมันจะแถมองุ่นเป็นสองแก้ว แล้วก็ถ้ากูซื้อจาว่ามันจะแถมจาว่าเป็นสองแก้วอย่างนี้ แล้วกูก็เลยแบบ เอ้ย เดี๋ยวเราเลือกเมนูเหมือนกันไหม แล้วก็กินแก้วเดียวอะไรเงี้ย แล้วกูเพิ่งรู้ว่า อ๋อหนึ่งแถมหนึ่งหมายถึงกูสั่งจาว่าก็ได้ เพลินสั่งองุ่นก็ได้ แล้วเขาก็จะคิดอันที่แพงกว่า เพิร์นเอาขี้มูกโยนใส่ปากมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีขี้มูก
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ กูก็เข้าใจอย่างนี้ แต่ว่ามันมันทำแบบนั้นได้ถูกไหม แล้วทำไมถึงไม่อธิบายให้เพื่อนๆฟัง
ทุกคนเข้าใจ
คนกินสตาร์บัคเขาเข้าใจกัน
อืม
ยกเว้นคนชนบทที่เอาน้ำปลาทานิ้ว
ปาล์มอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นดราม่า
ดราม่าเลยดรา <laughs> เพิร์นบอกว่าเมื่อเช้าเพลินจับกระทะพองเพราะว่าเพลินทอดทอดไข่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเพลินเอาน้ำปลามาทานิ้ว ยิ้มทำไม <laughs> ยิ้มภาคภูมิใจอะไรมันใช่เหรอวะมันควรเหรอยาสีฟันยังดีกว่า
อันนั้นว่าไม่อยาก
จริง ๆ มันต้องทำยังไง อ่าให้
มันก็เลยเป็นแค่นี้แหละ
ให้ ไม่ไม่เอาไม่เอาเอาเอาดีๆแบบจริงจังเลย เอาความรู้สาระของเพลินเลย ว่ามันควรปฐมพยาบาลยังไงสำหรับเอออาการพอง
จริงๆไม่ได้ใช้น้ำปลาอันนี้คือผิด
ผิดผิดผิดยาสีฟันก็ไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้
อ่าเอาที่ควรเป็น
ต้องใช้น้ำผึ้ง เพราะน้ำผึ้งมันมีฤทธิ์ในการสมานแผล
มันไม่ได้อะไรเลย เอาดีๆ เอาจริงจังดี เอาแบบยุคนี้ดิที่ปฐมพยาบาลกันได้ดิ
น้ำผึ้งผิด
น้ำผึ้งเออ รู้อยู่แล้วน้ำผึ้งก็ผิดอ่ะแล้วไงต่อ
ซีอิ๊ว
เพิ่มผมจะหมดความอดทนกับเพื่อนแล้วนะ
<laughs> ปามรู้ปามก็พูดไปดิทำไง
ปาล์มไม่รู้เพื่อนเล่าให้ฟังหน่อยปาล์มปาล์ม
อ่ะแล้วปามทำไง
ปาล์มเรียน
อมเหรอเอาไปอม
ปาล์มดูด <laughs> เอาดีๆไม่ปั่นบอกเพื่อนๆให้มันเป็นความรู้
ก็ ก็เปิดน้ำน้ำก๊อกเย็นๆผ่าน
เพื่อนน้ำ น้ำก๊อกบ้านเราไม่เย็นน้ำก๊อกบ้านเราร้อนตลอดเลย
ก็เปิดน้ำก๊อกให้มันผ่านมันจะได้ลดความร้อน
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็หาอะไรเย็นๆมาโปะเดี๋ยวเพื่อนพูดผิดอ่ะเพื่อนไม่รู้อ่ะ
อ่ะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
เพื่อนรู้แค่ใส่น้ำปลา
น้ำปลามันไม่ควร <laughs> น้ำปลาตัดทิ้งน้ำผึ้งตัดทิ้งยาสีฟันพอได้หรือเปล่า
ไม่ได้
จริงๆยาสีฟันก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรนะทำไมยาสีฟันไม่ได้
ยาสีฟันมันก็จะมีพวกเย็นๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะไอสารที่มันเย็นๆใส่ในยาสีฟัน
เออจริงๆมันไม่ได้คือสารที่ทำเย็นๆอ่าแล้วมันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ลดอุณหภูมิ
ไอไอพวกนั้นมันจะระคายเคืองผิว มันแค่เย็นตัวมัน
มันมันแค่ทำให้เรารู้สึกเย็นแต่จริงๆมันไม่ได้ลดอุณหภูมิลงไปได้เออลดอุณหภูมิในที่นี้หมายถึงทำให้มันเย็นลงเออเราแค่รู้สึกเย็น
อืม อืม หรือไม่อะโลเวล่าได้ไหม
อ่าจริงๆอะโลเวล่าได้เออประมาณอ้าวแล้วถามผมผมเรียนมาทางนี้เหรอ
เพิ่นก็ไม่ได้เรียนมา
แต่ว่าไอ้เปิดน้ำนี่ผมจำได้ว่าตอน train ฝึกงานกับ train ไอ้ที่ทำงานที่แรกอะมีอ่ามีใช้ถ้าสมมติว่าเป็นแผลน้ำร้อนอะไรเงี้ยหรือว่าไฟไหม้อะ โอ้แต่ไฟไหม้ก็แสบอยู่แต่ว่ามันมันก็จะช่วย นิดนึง
หรือไม่ก็ถ้ามันมีแบบยาสามัญประจำบ้านที่มันแบบมีสรรพคุณ
ไอยาทาทาเจลลดลดแบบแผล
ลด แผลไฟไหม้น้ำร้อนรั่วอะไรประมาณนั้น
อ่า เอออะไรแบบนั้นก็จะโอเคช่วยก็ประมาณนี้สำหรับความรู้ที่เราจะมอบให้ก็คืออย่าลืมทาน้ำปลากัน
อย่า ปรุงเราปรุงรสแผล
<laughs> ปิงตองอ่ะไปกินตาบักดีกว่าไป เอาไปที่
แต่ปาล์มเชื่อเพิ่นไหมที่เพิ่นบอกว่า
ไม่เชื่อเลยสักอย่างผมไม่เชื่อยาสีฟันเท่านั้นที่ดี <laughs> ไป เมื่อกี้ห้องน้ำโอเคนะ
ห้องน้ำสตาร์บัคเหรอ
เราไปซื้อสตาร์บัคมากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็รอคิวนานนิดนึงแต่ว่าโอเคโอเคอยู่แต่ว่ามันแอบหวานว่ะตอนแรกกูจะกินไอ้จะว่าอะไรชิปอะไรนั้นใช่ไหมแต่ว่าพอไปมาก็เอ้ยอยากลองเมนูที่เพลินเลือกแฮะแต่ว่าเมนูที่เพลินเลือกเราก็ไม่ได้กินแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็กินอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นชาก็โอเคอยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ตื่นตัวแต่อย่างใดนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็อดซื้อการ์ดแต่ว่าปาปามปามปามฝากเพลินซื้อพวกนี้ได้ไหมนะไอ้บัตรสมาชิกของฮาจิบังซื้อใบเดียวแล้วเราก็ใช้ด้วยกันก็ได้จริงๆเก็บไว้ที่เพลินกันก็ได้เพลินน่าจะได้ใช้บ่อยหรือว่ายังไงก็ว่ากันไปนะประมาณนี้นะขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าลืมครับไปซื้อบัตรฮาจิบังกันสำหรับคนที่กินฮาจิบังบ่อยนะอย่าลืมนะคือมันลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าบัตรนี่มันน่าจะเท่าไหร่ร้อยสองร้อยแล้วมั้งไม่เกินประมาณนี้มึงกินประมาณ สามสี่ ครั้งก็คุ้มทุนแล้วนะประมาณนี้ประมาณนี้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามชมสวัสดีครับ